กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมฐากร ตัณฑสิทธิ์ครับบัญชีรายชื่อพรรค ไทยสร้างไทยครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตท่านประธานครับว่าต้องขอ ชื่นชมนะครับ รายงานประจำปีของสภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภค เมื่อสักครู่นะครับได้อ่านดู เห็นในนี้บอกว่า 23 ปีแล้วที่ องค์กรนี้มีโอกาสที่จะมีการจัดตั้งขึ้น ผมได้มีโอกาสร่วมงานแล้วก็ทำงานร่วมกับทางท่านประธาน คุ้มครองผู้บริโภคท่านเลขาธิการต่างๆที่ผ่านมาต้องขออนุญาตว่า ชื่นชมในการทำงานที่ผ่านมานะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะนำเรียนข้อเสนอแนะ ต่างๆกับทาง สภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือ ผมอ่านดูในรายงานประจำปีแล้วเนี่ย ถามว่าคำถามก็คือว่า หน่วยงานนี้มีอำนาจหน้าที่ ในการดำเนินการต่างๆ ที่เป็นไปตามข้อเสนอแนะแล้วหน่วยงานที่จะต้องรับไปดำเนินการเนี่ยเขาดำเนินการตามความเห็นของเราบ้างไหมครับ ผมดูนะครับดูแล้วเนี่ย หนึ่งนี่ก็คือ อำนาจตามมาตรา10ที่ให้อำนาจท่านไว้เนี่ยนะครับก็คือให้สภาองค์กรผู้บริโภคที่จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 9 เป็นนิติบุคคลเนี่ยนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในทุกด้าน และดำเนินการอื่นๆตามที่บทบัญญัติที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ก็คืออำนาจของท่านเนี่ย มีหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภคในทุกด้านนะครับคราวนี้มาดูต่อไปอีกนะครับว่าอำนาจหน้าที่อื่นนะครับในการที่จะดำเนินการนะครับ ก็คือ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ สภาองค์กรผู้บริโภคตามมาตรา 14 เนี่ยนะครับนอกจากมีอำนาจดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ได้จัดตั้งแล้วในฐานะที่เป็นผู้แทนผู้บริโภค ให้มีอำนาจดำเนินการในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 ให้ความคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภค รวมตลอดทั้งเสนอแนะนโยบายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคต่อคณะรัฐมนตรีหรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ผมต้องถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเห็นบอกว่าข้อที่1ก็คือให้ความคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภค ดังนั้นเนี่ยนะครับที่อยากจะเรียนสอบถามก็คือ ความเห็นต่างๆข้อสังเกตต่างๆใน8ด้าน ที่ท่านนำเสนอให้กับหน่วยงานหรือรัฐบาล นะครับในการดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานต่างๆเขารับข้อเสนอดังกล่าวแล้วเนี่ย พิจารณาแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าเขาไม่ดำเนินการตามนี้ สภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคมีแนวทางที่จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เช่น เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เกิดขึ้นท่านอาจจะส่งเรื่องไปที่กสทช.ไปที่กระทรวง DES ไปที่หน่วยงานต่างๆในการดำเนินการว่าขอให้หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขในเรื่องดังกล่าวนี้อย่างไรแล้วหน่วยงานนั้นตอบกลับมาอย่างไรเพื่อที่จะให้ดำเนินการตามแนวทางของเราเพื่อที่จะให้ประเทศในการเดินหน้าแก้ปัญหาในเรื่องพวกนี้ดำเนินการต่อไปได้ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องครับ เรื่องปัญหาเรื่องค่าไฟฟ้าแพงผมเห็นอยู่ในนี้นะครับ ข้อเสนอแนะของท่านเป็นข้อเสนอแนะที่ดีมากนะครับแต่คำถามก็คือว่า เราจะทำอย่างไรว่า ในการเสนอแก้ปัญหาของท่านเนี่ย มันจะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรว่าหน่วยงานเนี่ยเขาได้ดำเนินการตามความเห็นของเรา อย่างไรบ้างหรือไม่นะครับผมขออนุญาตนะครับนำเรียนท่าน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เช่นนะครับเรื่องพลังงานนะครับท่านได้นำข้อเสนอแนะว่าในเรื่องพลังงานเนี่ย ข้อที่ 4 จะยุติการทำสัญญาโรงไฟฟ้าใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเร่งเจรจากับคู่สัญญาทั้งโรงไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ IPP ที่ไม่ได้เดินเครื่องผลิตไฟฟ้า รวมทั้งโรงไฟฟ้าเอกชนรายเล็ก SPP เพื่อลดค่าใช้จ่ายพร้อมจ่ายตามเงื่อนไขไม่ใช่ก็ต้องจ่ายลดภาระต้นทุนค่าไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น ตรงนี้นะครับที่เป็นเรื่องที่สำคัญผมอ่านแล้วเนี่ยผมดีใจมากนะครับที่สภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคได้เสนอแนะในข้อนี้แต่คำถามก็คือ ท่านได้แจ้งไปที่กระทรวงพลังงานได้แจ้งไปที่คณะรัฐมนตรีได้แจ้งไปที่หน่วยงานไหนว่าอยากจะให้ดำเนินการตามนี้คำตอบที่กลับมาเนี่ยคือ จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรถ้าทำได้สำเร็จนะครับผมเรียนได้เลยนะครับว่าค่าไฟฟ้าวันนี้จะต้องถูกลงการคุ้มครองผู้บริโภคทางด้าน โทรคมนาคมเองก็จะต้องดำเนินการได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่าโทรศัพท์ที่โทรศัพท์ล่มแล้วจะต้องทำยังไงอันนี้เห็นด้วยหมดทุกอย่างเลยครับทั้งหมดที่ท่านทำมาเนี่ยเป็นข้อเสนอแนะข้อสังเกตต่างๆที่ดีมากแต่พอผมมาดูในรายละเอียดอำนาจหน้าที่ของเราเราจะทำยังไงถ้าท่านคิดว่าอำนาจหน้าที่เราไปไม่ถึงเพียงแต่เป็นข้อเสนอแนะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายของเราต่างๆให้ท่านมีอำนาจในการที่จะเสนอแนะแล้วก็นำไปปฏิบัติเพื่อที่จะให้หน่วยงานต่างๆรับข้อสังเกตของท่านไปดำเนินการในส่วนนี้ให้ประสบผลสำเร็จให้ได้ตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับขอให้ท่าน สุดท้ายนะครับขอให้หน่วยงานของท่านทำงาน ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้ประสบผลสำเร็จผมแล้วก็ทางสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะดำเนินการในส่วนนี้แบบนี้เป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยครับขอบพระคุณท่านมากครับ